ค่ะ ต่อไปเป็นโจทย์ entrance ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ ของปี สี่แปด ชีววิทยา ข้อ ยี่สิบสาม ถามว่าเซลล์ใช้กลไกในข้อใดลำเลียงแอนติบอดีออกนอกเซลล์ กอไก่ exocytosis ขอไข่การแพร่แบบ facilitate คอควายการลำเลียงแบบใช้พลังงาน แล้วก็ choice ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมี สี่ ตัวเลือกที่แบบว่าถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดแบบนั้นนะ อ่า ทีนี้ point ที่เราต้องรู้นะคะ ในข้อนี้คืออะไรนะ คือ หนึ่ง แอนติบอดีคืออะไร สอง การผ่านของสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย แต่ละแบบเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะคือพี่ได้แอบเขียนไว้ก่อนแล้วนะ <laughs> ว่าแอนติบอดีเนี่ย แอนติบอดีเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะ อาจจะมีส่วนของคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันมาจับบ้าง แต่ที่เน้นก็คือตัวแอนติบอดีเนี่ย เป็นโปรตีนที่เซลล์ผลิตขึ้นมานะคะ ทีนี้มีสิ่งที่น้องจะต้องรู้จักก่อนคือตัวแอนติบอดีเนี่ยแหละ มันจะมีคำคล้ายๆกันอยู่สามคำ แอนติบอดี แอนติเจน แล้วก็ allergen อันนี้เป็นความรู้เสริมนะ จริงๆน้องต้องรู้จักสองตัวบน ส่วน allergen เนี่ยอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะจ๊ะ แอนติบอดีคืออะไร แอนติบอดีคือ เป็นเหมือนกับภูมิคุ้มกันนะ เป็นโปรตีนที่ล่องลอยอยู่ในพลาสมาทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ทำหน้าที่ยังไง ก็คือแอนติบอดีเนี่ยจะไปจับแอนติเจน แอนติเจนเนี่ยมีทั้งสองแบบ มีแบบแปลกปลอมกับไม่แปลกปลอม นะถามว่าแปลกปลอมกับไม่แปลกปลอมเนี่ยมันต่างกันยังไง เรามารู้จักแอนติเจนก่อน ตัวแอนติเจนเนี่ย แอนติเจนเป็นโปรตีนนะ โปรตีน ที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ หรืออย่างอื่นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์นะ ทีนี้มันสำคัญยังไง น้องรู้จักกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ เนาะ สำหรับกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ เนี่ย แป๊บนึง ก็เป็นการคิดของระบบแอนติเจนแอนติบอดีอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เรียนไปเลยละกันเนาะ สำหรับกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ เขาคิดยังไง เวลาตรวจเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยจะเจาะเลือด ของน้องๆไปตรวจ มันมีกี่กรุ๊ปนะ เอ บี โอ มีสี่กรุ๊ปใช่ไหม มี A มี B มี เอ บี แล้วก็มี O เขาคิดจากยังไง เวลาคิดเนี่ยเราจะดูสองอย่าง ดูแอนติเจนกับแอนติบอดี เมื่อครู่เราบอกว่าแอนติเจนเนี่ยอยู่บนผิวเซลล์ใช่ไหม นะคะ ส่วนแอนติบอดีเนี่ย ล่องลอยอยู่ใน พลาสมา เวลาเราดู เอ บี โอ นะ เอ บี โอ เนี่ยเราจะดูที่เม็ด ดูที่บนเม็ดเลือดแดงเป็นหลัก ดูแอนติเจน เม็ดเลือดแดงกรุ๊ป A จะมีแอนติเจน A เกาะอยู่บนเม็ดเลือด กรุ๊ปเลือด B ก็จะมี B เกาะอยู่บน เม็ดเลือด ส่วน เอ บี เนี่ยจะมีทั้งสองอย่าง มี A กับ B ส่วน O เนี่ยจะไม่มีเลย แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่มีแอนติเจนอย่างอื่นเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เอ บี โอ เนี่ยเราพิจารณาแค่แอนติเจน A หรือ B เท่านั้นเอง นะ ส่วนแอนติบอดี สำคัญยังไง น้องบอกว่า เอ๊ะ เราดูจากแอนติเจนเนี่ยเราก็รู้แล้ว แอนติบอดีเนี่ยเวลาไปจับกับแอนติเจนเนี่ย ถ้ามันจับถูก มันจะตกตะกอน นะคะ ถ้ามันจับถูกมันจะเร่งให้เกิดปฏิกิริยาตกตะกอน ถ้าจับกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามี แอนตี้ A ไปจับ A แปลว่า ถ้าเลือดเรามีแอนตี้ A ไปโดนเม็ดเลือดของคนกรุ๊ป A มันก็จะตกตะกอน อย่างนี้ให้เลือดกันได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยให้ไปปุ๊บก็จะตกตะกอนจับเป็นก้อนเลือด อุดปอดตาย เพราะฉะนั้นคนที่มีแอนติเจน A เนี่ยจะต้องไม่มีแอนติบอดี A แต่ว่าเขามีของ B ไหม เขามีแอนติเจน B ไหม ไม่มี คนกรุ๊ป A รับเลือดกรุ๊ป B ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าคนกรุ๊ป A เนี่ย ต้องมี แอนตี้ B แต่ไม่มีแอนตี้ A กรุ๊ป B เหมือนกัน รับ B ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีแอนตี้ B แต่มี แอนตี้ A เอ บี เขาบอกว่ารับได้ทุกกรุ๊ปใช่ไหม เพราะว่าเขามีทั้ง A ทั้ง B แปลว่าเราจะมีแอนตี้ A แอนตี้ B ไหม ไม่มี เพราะตัวเองมีหมดนี่ ก็ไม่มีแอนตี้ A หรือแอนตี้ B ส่วนกรุ๊ป O ไม่มีอะไรเลย แปลว่าจะมีทั้งแอนตี้ A และ แอนตี้ B พูดเรื่องกรุ๊ปเลือดก็ พูดเรื่องรับเลือดด้วยเลยแล้วกันนะ ถามว่ารับเลือดจากกรุ๊ปอะไรได้บ้าง A เนี่ยมี anti B แปลว่าต้องรับอันที่ไม่มี B เพราะฉะนั้น A รับได้ไหม A รับได้ O รับได้ไหม O รับได้ เพราะว่าไม่มี B กรุ๊ป B เนี่ยก็จะรับที่มี A ไม่ได้ เพราะมี anti A ก็จะรับ B ได้ รับ O ได้ แต่ เอ บี ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ เอ บี มี A ส่วน เอ บี รับได้ทุกกรุ๊ปเลย เพราะว่ามีทั้ง A และ B ส่วน O เนี่ยจะรับได้แค่ O กรุ๊ปเดียว เพราะว่ามีทั้ง anti A และ B เพราะฉะนั้นในสามตัวเนี้ยเขาเอามาไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ นี่คือกลุ่มเลือด เอ บี โอ ทีนี้มาดูความสำคัญของแอนติบอดีอีกนิดหนึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องของเม็ดเลือด ต่อไป ถ้าเกิดมันไม่ใช่เม็ดเลือดล่ะ มันเป็นเชื้อโรคได้ไหม ถ้ามีเชื้อโรค เชื้อโรคเนี่ยก็จะมีแอนติเจน สิ่งที่บอกว่าแปลกปลอมนะ อยู่ ร่างกายเราเนี่ยก็จะสร้างแอนติบอดีไปจับ แอนติบอดีย่อว่า เอ บี นะ แอนติเจนย่อว่า เอ จี นะคะ สร้างไปจับ พอจับแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ไปไหนไม่ได้ จริงๆไปได้แหละ แต่ว่าตัวของแอนติบอดีที่มาจับเนี่ย มันจะเป็นรูปคล้ายๆรูปตัว Y อย่างนี้เห็นเนาะ เป็นสัญลักษณ์สากล ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งที่มันเป็นแบบแท่งๆหนามออกมาเนี่ย มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมาจับกินได้ดีขึ้น เม็ดเลือดขาวก็จะจับกิน ก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการป้องกันเชื้อโรคที่จะบุกเข้ามาในร่างกายนะคะ อันนี้คือเรื่องของแอนติบอดี ทีนี้ก็มาสรุปตรงนี้นิดนึง แอนติบอดีคือโปรตีนนะที่ล่องลอยอยู่ในพลาสมาทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าอันไหนเนี่ยเป็นแอนติเจนแปลกปลอม มันก็จะจับแล้วทำลายทิ้ง แต่ถ้าไม่แปลกปลอมนะ อย่างเช่นกรุ๊ป A แอนติเจนในแปลกปลอมไหม ไม่แปลกปลอมก็ไม่มีการทำลายทิ้งนะคะ อ่า มาพูดถึงเรื่อง allergen อีกนิดนึง allergen เนี่ยเป็นแอนติเจนที่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะ อย่างเช่นฝุ่น ไรฝุ่นเนี่ย บางคนไรฝุ่นเนี่ยมีอุจจาระของไรฝุ่นเป็นแอนติเจน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่แพ้ถูกไหม คนที่เจอแอนติเจนชนิดนี้แล้วแพ้ เรียกแอนติเจนชนิดนั้นว่า allergen ก็คือสารก่อภูมิแพ้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอสามตัวนี้เนี่ยอย่าไปสับสนนะคะ อ่านโจทย์ดีๆ อ่าสำหรับกลไกการลำเลียงสารเนาะ เข้าออกเซลล์นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบ ถามว่าเข้า หรือออก อันนี้เก็บไว้ก่อน แต่การแบ่งจริงๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างคือหนึ่ง ผ่าน cell membrane หรือ ไม่ผ่าน cell membrane นะคะสองอันนี้ต่างกันยังไง เรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนเลยคือ cell membrane เนี่ยมัน วิธีผ่านก็มีหลายวิธี แต่ว่าการผ่านของสารผ่าน cell membrane เนี่ยมันควรจะเป็นสารที่มีขนาดเล็ก เพราะว่า cell membrane เนี่ยเป็นตัวที่คงสภาพให้เป็นเซลล์อยู่ถูกไหม ถ้าเราเอาสารที่มีขนาดใหญ่ไปผ่าน เป็นยังไง cell membrane ถูกกระชากออกจากกันเซลล์ก็แตก เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าน cell membrane เนี่ยจะต้องเป็นสาร ขนาดเล็ก มีทั้งแบบใช้พลังงานก็ได้ หรือไม่ใช้พลังงานก็ได้ ก็คือมี active หรือ passive ก็ได้ นะ passive ค่ะ ส่วนไม่ผ่าน cell membrane เนี่ย ก็จะใช้กับสารใหญ่ๆ สารใหญ่ๆทุกชนิด นะ อย่างเช่น โปรตีน แบบโปรตีนใหญ่ๆเลย เอนไซม์ เพราะว่าเป็นสาร ที่มีขนาดใหญ่ แล้วถ้าปล่อยเข้าไปในเซลล์เนี่ย ก็จะเกิดการย่อยตัวเองได้ นะ หรือว่าเป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนเนี่ยจะต้องเป็นเปปไทด์ฮอร์โมนด้วย และแน่นอน แอนติบอดีด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นการลำเลียงสารเนี่ย ถ้าเป็นผ่านเซลล์จะต้องเป็นสารเล็กๆ นะ จะเป็นใช้หรือไม่ใช้พลังงานก็ได้ แต่ถ้าไม่ผ่าน cell membrane เราจะเป็นสารใหญ่ๆ เช่น โปรตีน ใหญ่ เอนไซม์ใหญ่ๆ ฮอร์โมนที่เป็นโปรตีน แอนติบอดี นะคะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเฉลยโจทย์เนี่ย ไหนๆเราก็รู้แล้ว เราก็มาดูให้ครบเลยดีกว่า นะคะ การลำเลียงสารนะ ถ้าเกิดเป็น ผ่าน cell membrane เนี่ย ก็จะมี อันนี้ผ่าน cell membrane นะ ก็จะแบ่งออกเป็น passive กับ active นะคะ passive เนี่ยก็คือ ไม่ต้องใช้พลังงาน นะ ยังไงก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปต่อต่อต้าน ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงาน คือสารมันไหลของมันไปเอง แสดงว่า จะต้องไหลจากความเข้มข้นสูง ไปความเข้มข้นต่ำ นะ ก็แบ่งออกเป็น ออสโมซิส Diffusion Dialysis แต่หลักๆที่น้องเรียนสองตัวนี้นะ อันอื่นนี่เสริมให้เฉยๆ Imbibition แล้วก็ Ion Exchange อันนี้เนี่ย ก็จะอธิบายทีละอันก่อนเนาะ Passive คือการแพร่จากความเข้มข้นสูง ไปต่ำ Osmosis คืออะไร Osmosis คือการแพร่ของ โมเลกุลน้ำ นะเป็นน้ำ ความเข้มข้นของน้ำน้อยหมายถึงอะไร อย่างเช่นน้ำหวานกับน้ำเปล่า ความเข้มข้นของน้ำอันไหนมากกว่า ก็ต้องเป็นน้ำเปล่าถูกไหม เพราะว่าน้ำหวานเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ ดังนั้นตัวของน้ำหวานเนี่ยย่อมมีปริมาณน้ำน้อยกว่า ถูกไหม อืม เพราะว่ามีน้ำตาลไปปน น้ำมาก ไปน้ำน้อย ผ่านเยื่อเลือกผ่านด้วย ผ่านเยื่อ เลือกผ่าน นะ การทดลองที่น้องคงเคยทำแล้วก็จะเป็นการเอา ตัวของ กระดาษเซลโลเฟนนะห่อ ด้วย น้ำเชื่อมนะคะ แล้วเอาลงไปจิ้มลงไปใน น้ำเปล่า น้ำเนี่ยมันก็จะผ่านเซลโลเฟนที่เป็นเยื่อเลือกผ่านเนี่ย เข้าไปในตัวที่มีน้ำหวาน แต่ถามว่าน้ำจะไหลกลับออกมาไหม ไม่กลับนะ เพราะว่า ตรงที่เป็นน้ำหวานเนี่ยเซลโลเฟนน้ำน้ำตาลมันผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยปริมาณน้ำอ่ะมันก็จะน้อยไปเรื่อยๆ นะคะ ตามรูปนี้ นะสมมติมี น้ำหวาน ก็จะเป็น แล้วข้างนอกเป็นน้ำเปล่า จะเป็น เอช ทู โอ เต็มไปหมด ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นน้ำผสมน้ำตาล น้ำตาลมันออกไม่ได้ แต่น้ำเข้าได้ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยก็จะเข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะเข้าจนกว่าความเข้มข้นของข้างในกับข้างนอกเท่ากัน แต่ว่ามันจะเท่ากันได้ไหมในการทดลองนี้ไม่ได้ เพราะน้ำตาลมันออกไม่ได้ ดังนั้นข้างในก็จะมีน้ำตาลอยู่เสมอ ปริมาณน้ำเนี่ย ต่อให้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ต่างกัน ลบกันแล้วต่างกันเท่านี้น้ำมันก็ยังเข้าอยู่ดี เพราะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าการออสโมซิสคือการผ่านของน้ำ น้ำตาลผ่านไม่ได้ ตัวที่เคลื่อนที่คือน้ำอย่างเดียวนะคะ ส่วน diffusion เนี่ย diffusion เรียกว่าการแพร่ การแพร่นะก็จะเป็นเคลื่อนที่ของสารจากเข้มข้นมากไปน้อยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองอันก็คือ simple กับ facilitate simple เนี่ย เป็นการแพร่ธรรมดา นอกสิ่งมีชีวิตก็มีในสิ่งมีชีวิตก็ดีนะคะ เอาง่ายๆ ถ้ามีคนฉีดน้ำหอม กลิ่นของน้ำหอมเนี่ยมันจะแพร่ไปรอบๆ ตอนแรกจากที่เราฉีดเนี่ยมันเข้มข้นอยู่บริเวณตัวเราใช่ไหม แต่ว่าโมเลกุลของน้ำหอมเนี่ยมันก็จะพยายามหนีไปที่ที่มันมีที่ว่างสำหรับมันมากกว่า มันจะแพร่ออกไปรอบๆ อันนี้เรียก simple diffusion แต่ถ้า facilitate เนี่ยจะต้องผ่านโปรตีนนะคะที่เยื่อหุ้มเซลล์นะเป็นโปรตีนตัวพาเรียกว่า carrier protein นะคะสำหรับสารที่แบบว่ามีไอออนหรือว่ามีความเข้มข้นสูงไปหาต่ำเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มันไม่สามารถแพร่แบบธรรมดาได้นะคะ ก็จะต้องผ่านโปรตีน เพราะว่าถ้าเราไปผ่าน cell membrane เนี่ยมันอาจจะมีขั้ว ก็เลยผ่านไม่ได้เนาะ dialysis เนี่ยจะเป็นการล้างไตนะคะ อันนี้เป็นการฟอกไต การฟอกไตเนี่ย ก็คืออันนี้ฟังไว้คร่าวๆเนาะ dialysis การฟอกไตเนี่ยเขาจะมีเครื่องฟอก เลือดจะเข้าไปผ่านในเครื่อง แล้วตัวของของเสียเนี่ยมันก็จะผ่านเลือดเลือกผ่านออกไปในเครื่อง เลือดที่กลับเข้ามาในตัวของคนไข้เนี่ย ก็จะของเสียน้อยลง เพราะฉะนั้นตัวที่ผ่านเนี่ยก็คือเลือกเฉพาะของเสียผ่านไปเท่านั้นเองนะคะ ส่วน imbibition นะเป็นการดูด ดูดความชื้น ดูดน้ำจากรอบๆของวัตถุที่มีความชื้นต่ำนะ อย่างเช่นเมล็ดที่กำลังจะงอกเนาะ หรือว่าไม้ถ้าเกิดน้องสังเกตว่าแบบไปอยู่ในที่ชื้นเงี้ยน้องเอาแบบของแห้งๆไปวางวันหนึ่งมันก็จะแบบดูดน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะบวมนะคะ เรียกว่า imbibition อ่า แล้วก็ ion exchange ion exchange เนี่ยก็เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนไอออนนอกเซลล์กับในเซลล์เท่านั้นเองนะ แต่ว่าอย่างที่เน้นคือถ้ากลุ่ม passive เนี่ยจะต้องเป็นสูงไปหาต่ำเท่านั้น แต่ถ้าเป็น active ใช้พลังงานเนี่ยทำไมถึงใช้พลังงานเป็นเพราะ เราต้องการ เอาจากที่ไอออนมันต่ำอยู่แล้วเนี่ยเคลื่อนที่ไปหาที่ที่สูงกว่า อย่างเช่นปั๊ม โซเดียมออกไปนอกเซลล์ปั๊ม โพแทสเซียมเข้ามาในเซลล์คือเราจะพยายามให้ในเซลล์เนี่ยมีโพแทสเซียมสูงมาก ถามว่าโพแทสเซียมสูงอยู่ในเซลล์มันก็จะพยายามหนีออกไปในที่ที่โล่งกว่าใช่ไหม ร่างกายเราบอกไม่ได้เราต้องปั๊มกลับมา แต่ถามว่าการยัดคนเนี่ย ที่จากคนน้อยๆเข้าไปในที่แบบ รถไฟฟ้าอย่างนั้นนะน้องรถไฟฟ้าช่วงเร่งด่วนงั้นอะ มันต้องดันเข้าไปมันต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติที่แบบ คนจากรถไฟฟ้าเนี่ย ที่แน่นๆออกมาข้างนอกถูกไหมคือคนจากรถไฟฟ้าแน่นๆออกมาข้างนอกมันเหมือน passive ก็คือมีแรงดันจากข้างในไม่ต้องขยับเลยไหลออกมาตามคน แต่ถ้าเราจะดันตัวเองเข้าไปในรถไฟฟ้าเนี่ย มันต้องใช้พลังงานก็เลยเป็น active transport นะคะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะมี exocytosis การแพร่แบบ facilitate การลำเลียงแบบใช้พลังงานแอนติบอดีเนี่ยเป็น สารตัวใหญ่เป็นโปรตีนตัวใหญ่นะคะ การแพร่แบบ facilitate เนี่ยก็เลยใช้ไม่ได้การลำเลียงแบบใช้พลังงานเนี่ยก็ไม่ใช่ นะจะต้องใช้ exocytosis ตัวของ exocytosis เนี่ย ก็จะมีการขยับของเยื่อหุ้มนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเป็นโปรสารที่สร้างนะผ่านนิวเคลียสมี ดี เอ็น เอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่าน Golgi body ผ่าน เอส อี อาร์ ก่อน นะผ่าน อาร์ อี อาร์ ผ่าน เอส อี อาร์ แล้วก็ผ่าน Golgi body แล้วมันก็จะออกมาเป็น vesicle vesicle เนี่ยก็จะไปที่เยื่อหุ้มเซลล์ ไปที่เยื่อหุ้มเซลล์มันก็จะ มีการเชื่อมแล้วก็ปล่อย สารออกไปนะคะเป็น exocytosis อันนี้เนี่ยต้องใช้พลังงานอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้นะ ก็คือตอบกอไก่ข้อเดียว นะคะแต่อย่าลืมมาดู choice นะว่าเขา ให้ choice เป็นแบบไหนอันนี้ก็ตอบข้อ กอไก่ข้อเดียวสำหรับข้อที่ยี่สิบ สามนะคะ